สวัสดีค่ะช่วงเย็นวันนี้นะคะ ไปเหมาพระหรือว่าไปดูพระพี่ๆมาหนึ่งชุดนะคะ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันองค์ละสามร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ รวมส่งฟรีนะคะ พี่ๆท่านใดอยากได้องค์ไหน อยากเช่าบูชาองค์ใดก็ทักมาแคปหน้าจอ ส่งรูปเพิ่มเติมหน้าหลังมาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้องค์ไหนมาขอรูปเพิ่มเติมจากเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์แรกเลยค่ะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ องค์ละสามร้อยเปิดสามร้อยทุกองค์เลยค่ะ เดี๋ยวนะกล้องโฟกัสโฟกัสโฟกัสเลย นี่เลย องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์แรกผ่านไปนะคะ มาดูเหรียญองค์ที่สองกัน เป็นอาจารย์หนูนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ที่สองพระครูวิสุทธิสมานวัฒน์นะคะ จังหวัดราชบุรี อำเภอเมืองวัดท้ายเมืองนะคะ มาดูพระเนื้อที่เป็นกล่องเนื้อผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโสธร แปดริ้ว อันนี้เขานี่พี่ถ้าเป็นเจ้าของเขาดีซีนไว้เพื่อไม่ให้ตก อืมมีอาจารย์หนูอีกหนึ่งเหรียญนะคะ หลวงพ่อวัดไร่ขิง เห็นด้านหน้านี่รู้เลยค่ะว่าเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง นี่ไงด้านหลังเป็น องค์ละสามร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาองค์ละสามร้อยบาทก็ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ไปเหมามาหนึ่งชุดนะคะ ช่วยพี่เขาเตา รุ่นอะไรเนี่ย เขียนข้างล่างว่าเศรษฐีข้างบนเขียนว่าข้างล่าง เศรษฐีข้างบนรุ่งเรืองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี นี่เป็นเต่านะคะ วัดทุ่งทอง เต่าวัดทุ่งทองนะคะ เต่าก็เรื่องโชคลาภค้าขายร่ำรวย เดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆนะ ให้ดูพระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหาร นี่เลยค่ะ พระว่านสมเด็จสองพี่น้อง หลวงพ่อดำ หลวงพ่อขาว วัดเส วัดเสน่หานครปฐม มีทั้งหมดสองกล่องด้วยกันนะ กล่องชุดนี้สามร้อยเลย อันนี้สามร้อยเหมือนกัน นี่เลย มาดูอันนี้ มาเป็นแบบ เอาไปใช้ได้เลยอะค่ะพี่ เดี๋ยวแกะแกะแกะก่อน ขอถอยกล้องนิดนึง